สวัสดีจ้า พบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าว วันนี้เรามากินส้มตำจ้า ส้มตำเล็บมือนางจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ ตำใส่บักกอก ใส่ปลาร้า แซ่บๆ นัวๆ จ้าพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเด้อจ้า ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศ ฝั่งเอเชียบ้านเฮาเนาะ ฝั่งอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้า ทุกๆ ท่านเด้อจ้า คุณลุงคุณป้าคุณอาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อจ้า กดกระดิ่งจ้า ดิ่งดิ่งดิ่ง เด้อ มากินส้มตำเล็บมือนางจ้า ใส่มะกอก มีบักเขือจ้า เขือม่วง เขือกรอบ แล้วก็กระเจี๊ยบแดงจ้า แล้วก็มีกระถินจ้า ขมิ้นจ้า ขาดบ่ได้จ้า แคบหมูจ้าพี่น้อง แคบหมูเด้อ แคบหมูจ้าพี่น้อง แคบหมูจ้า แคบหมู แคบหมูจ้า กรอบ แคบหมูกรอบ มาเด้อจ้า มันจะมีเส้นหมี่จ้ะพี่น้อง เส้นหมี่ โอ้ยจ้ะ ทุกคน ป๊าด เส้นหมี่ มีข้าวสวยหน่อยนึงจ้ะ ฮองท้องก่อนนะ อันนี้ น้องจ้า ขออนุญาตใช้มือ ใส่มือมันจังนัว มันจังได้อรรถรสนะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะ เล็บมือนาง ปุ๊บปุ๊บ เด้อ นี่นะ เล็บมือนางเด้ง นะ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวคำ คำเดียว มีกระถินอ่อนจ้ะพี่น้อง กระถินอ่อน คุยตำคุย มะกอกกรอบกรอบจ้ะ มะกอกกรอบกรอบ สุดยอด บ่เว้าหยังหลายจ้ะ หิวมื้อนี้ แซ่บแฮง เล็บมือนางเด้ง แซ่บแฮง เด้อ ตีนไก่เด้งๆ จ้ะ มาเด้อ เด้อ คำใหญ่ๆ ตีน ไอ้เล็บมือนางเด้ง แซ่บเนาะ เล็บมือนางเด้งๆจ้าพี่น้อง ทำตาสวด แคบหมูกรอบกรอบ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ผิดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า.